มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินกันนะคะทุกคน อุตุฯเตือนพื้นที่สีแดง อุตุฯเตือนพื้นที่สีแดง เจออากาศร้อนจัดฝนถล่มหนัก วันที่ 24 ถึง 26 มีนาคม 63 บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ด้านตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 27 ถึง 30 มีนาคม 63 บริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด สำหรับพื้นที่สีแดงคือ ภาคใต้มีฝนบางพื้นที่ ฝนตกตลอดช่วง ข้อควรระวัง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดตลอดช่วง ในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 มีนาคม 63 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วยค่ะ ลักษณะสำคัญทางอุตุในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 มีนาคม 63 หย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ในขณะที่คลื่นอากาศในกระแสลมฝ่ายตะวันตก จะเคลื่อนผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 27 ถึง 30 มีนาคม 63 หย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด สำหรับลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนบางพื้นที่ตลอดช่วง ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ตลอดช่วง โดยในช่วงวันที่ 24 ถึง 25 มีนาคม 63 มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 18 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37 ถึง 42 องศาเซลเซียส ลมตะวันตก ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 มีนาคม 63 อากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 20 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 ถึง 40 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 27 ถึง 30 มีนาคม อากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38 ถึง 41 องศาเซลเซียส ลมอ่อน ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 มีนาคม 63 อากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ กลับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 ถึง 40 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงวันที่ 27 ถึง 30 มีนาคม 63 อากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38 ถึง 42 องศาเซลเซียส ลมอ่อนความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 มีนาคม 63 อากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในช่วงวันที่ 27 ถึง 30 มีนาคม 63 อากาศร้อนโดยทั่วไป กลับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26 ถึง 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 ถึง 40 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนบางแห่งตลอดช่วง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 มีนาคม 63 อากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ กลับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงวันที่ 27 ถึง 30 มีนาคม 63 อากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-41 องศาเซลเซียส ลมอ่อน ความเร็ว 15-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศ 24 มีนาคม 3 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามโทปิก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ